สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อปุ้ยนะครับ
พึ่งค่ะ
วันนี้ผมจะมารีวิวอะไรนะ พวกข้าวห่อสาหร่าย ของญี่ปุ่นเป็นอะไรนะ ข้าวห่อสาหร่ายญี่ปุ่นเนาะผมได้เลือก
อืม
ซื้อพวกอะไรนะซูชิโรลกับพวกข้าวปั้น ของเซเว่นมาครับตอนเนี้ย
เซเว่น ตามหาทั้งหมดกี่เซเว่นคะ
วันนี้ ตามหาประมาณ 5-6 เซเว่นได้แค่นี้ครับ
เออ
ตอนนี้ผมก็มีพวกนี้เนาะ5อย่างเนาะมีโรย2อันก็คือเป็นโร เนี่ย นะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างใช่ไหม สุดนี้มันเป็นยำสาหร่ายไข่กุ้งกับปูอัดไข่กุ้งนะครับ
เดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีหนึ่ง
แล้วก็มี
แซลมอนย่างเกลือ
แซลมอนย่างเกลือเป็น สามเหลี่ยมเนาะข้าวห่อสาหร่าย
แซลมอนสไปซี
แล้วแซลมอนสไปซี่
่
แล้วก็อันนี้
ไข่กุ้งมายองเนส
ไข่กุ้งนะครับ แต่ถามว่าเคยแกะไหม เคยตอนที่ผมอยู่
ไหนไหนแกะให้ดูหน่อยสิ
นี่วิธีนี่นะมันจะมี นี่นะมันจะมีเลขหนึ่งอยู่บนเนี่ยเลขหนึ่งอยู่บนหัวเนี่ยแล้วก็ดึงเลขหนึ่งก่อนปุ๊บนี่มันก็จะ
ไอ้ยะ
เนี่ยหนึ่งดึงก่อนปุ๊บ ก็จะดึงติ๊กเกอร์ละแล้วอันนี้จะมีบอกว่าอันที่สองใช่ไหมก็ดึงเนี่ยอันที่สอง ดึงยากป่ะเนี่ยดึงที่สอง ต้องดึงนี้ ให้ดึงสองสามห้องกรรมหรือเปล่าวะ
แล้วมันจะหล่นไหม
เนี่ยถ้าเกิดดึงสองสามก็จะ
เออ
อ๋อทำไมมัน
โอ้ยอายเขาทำไรอายเขา <laughs> อายกินบ่อยนะอายมากเลย
อันนี้ไม่ได้กินนานแต่กินบ่อยไม่ได้กินนานละเมื่อก่อนกินบ่อยมันอาจจะมีผิดพลาดกันเล็กน้อย อ่ะ
แบ่งครึ่งกันค่ะ
นี้เราจะมารีวิวเนาะเมื่อกี้เป็นอะไรของอะไรนะ
ฮะ
ซอง
สไปซี่
แซลมอนสไปซี่นะ กินแทนข้าวเย็นเลยบอกเลย
โอเคค่ะ
นี่ครับ
อันนี้ของฉัน
ดูเนื้อ
ไม่ได้กินเลย
เป็นปลา เย็น
ก็มาแค่เลยนะ
จืด ข้าวจะเปรี้ยวๆเนาะ
กินของสไปซี่เผ็ดมานิดๆไม่โดนตัวปลาแซลมอน อันน้อยนิด
ปลาได้นิดเดียวในราคา28-29 บาทคุ้มอยู่
เขามีความสไปซี่มาทีหลัง
มีความเผ็ด กินง่าย เพลินๆเนาะ นะ เนี่ยแล้วก็ดึงมันบอกอ๋อให้ดึงพร้อมกันหรือเปล่า โอ้ พังไอ้สัส
เดี๋ยวมีให้ซ่อมอีกหนึ่งอัน
เดี๋ยวให้ยิงเปิด
มาเอาอายเขา
นี่อะไรวะ มันย่างเกลือ
อันนี้แซลมอนย่างเกลือ
กินง่ายดิ กินง่ายไหม
กินง่าย แต่ยาก ไม่ได้สาหร่ายมันต้องเท่ากันเมื่อกี้เธอกินสาหร่ายไปเยอะแล้ว
หิวก็พูดเรียกกันใหญ่สุด <laughs> อันนี้ครับนี่ดูเนื้อ
เคยหั่นมาแล้ว
นะครับแซลมอน
กิ้วกิ้วเหรอ
เหมือนปลากระป๋องเลย
กิ้วกิ้วไหมแซลมอน
คืออะไรวะ
มันจืดนะครับ
นี่จืดแต่รสเมื่อกี้มัน ได้ความสไปซี่เนาะแต่รอบเนี้ย ได้ความเป็น ปลาเต็มๆเลยใช่ไหม ได้กลิ่นปลาเต็มๆ ท้องไข่รอเลย
เขาเอง
มันจะหิวอะ หมดทุกวันอ่ะคนกินกันเยอะ
ง่ายนะ กินแล้วอิ่ม
แต่ข้าวอร่อยอ๋อมันต้องดึงให้สุดหรือเปล่าแล้วก็ เอ้ย
เหมือนเดิม
ได้อยู่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเห็นไหม รอบนี้ดี
ขี้หมูอ่ะ
ฮะ
ขี้หมู
เนี่ยแหละรอบนี้เป็นรูปเป็นร่างครับตะกี้มันต้องดึงให้สุดเนาะแล้วมันถึงจะขาดเลยได้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ท้องเธอหรือเปล่า
อะไรนะพูดอะไรนะ
ท้องร้อง
ย่อยเหรอไม่ค่อยหิวเลย เดี๋ยว นี่ครับเป็น
<laughs> คนที่โกงก็เอาสาหร่ายเยอะ อันนี้รสอะไรนะ
ไข่ปลาคาเวียร์
ไข่กุ้ง
เออแหละ อร่อย มันมีวาซาบิใช่ไหม
มันไม่อร่อย
มีวาซาบินิดๆเนาะแล้วไข่กุ้งแบบ ตุบตับตุบตับในปากแล้วมีมายองเนสที่แบบ หวานๆนะใช่ไหม
กรุบกรับกรุบกรับ อิ่มยัง
อร่อย อร่อย เอาไหมของเราจะเก็บไว้ช้า
ต้องแบ่งไว้ก่อนนะ
ๆหืม
รอ
เออรู้ ต่อไปก็เป็นซูชิโร ไงวะ
เฮ้ย มันมีวิธีแน่
นี่
เมื่อกี้กัน
ไงวะ มันต้องดึงก่อนนะ นี่
ทำเซียนมาเรียนมา
อ้าวงง
ตัดคลิปตอนนี้ออกก่อนไหมไอ้เขา
ไม่อายหน้าด้านจะกินแค่นั้นแหละ เลยนี่
ห่อเองเลย เออได้ละ
เฮ้ยนี่ดู หน้า อะไรวะ จังมันเนี่ยหน้าทางมันเลยอ่ะไปหั่นแบ่งกัน
ยำสาหร่าย
เออยำสาหร่ายไข่กุ้งนะครับ
ไข่กุ้ง
เขาบอกว่าใส่น้ำมันงาเนาะ เราบอกว่าใส่น้ำมันงา
น้ำมันอะไรนะ
น้ำมันงา อ๋อกะทิ
เอาอันเล็กพอแค่อันใหญ่
เออเอาเล็กก็ได้ นี่แบบ นะครับหั่นละ ใส่ประมาณนี้
รู้สึกจะอิ่มละ
หวาน อร่อยหวาน อร่อย
ได้
หวานนะหวานของยำสาหร่าย
มันคือยำสาหร่ายไข่กุ้ง
หวานหวาน มันได้กลิ่นน้ำมันงานะได้กลิ่นน้ำมันงานะ
อิ่มละ
อร่อย คำเดียว
อิ่มละ
อิ่มเลยใคร
อิ่มนะก็อิ่ม อันนี้น่าจะอร่อย
อันนี้เป็นมายองเนส กินไหม แกะโชว์
ไม่เอาอ่ะเขา เกาะเลย ให้ตัวอ่านดูละทำ
เข้าใจไหมมันเป็นแผนเว้ย
ทำได้ปะ
ไม่รู้ อ่ะ
พับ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 มา
ดูไปดูมาหยิบไปหยิบมาแล้วข้าวหลามเลย
เอ้ย
เอาอันเยอะให้กูอีก แม่ง อุ้ยนี่หอมมาเยอะเนี่ย
ไม่เป็นไรเรากินเยอะๆตัวใหญ่
อร่อย นมนมครีมครีมมั้ง นมนมครีมครีมมายองเนส
อันนี้อร่อยสุดละ ทำไม ทำไมต้องนิ่งอ่ะ
สาหร่ายมันติดเพดาน กำลังเอาลิ้นดุนๆออกอยู่
อืม พอละ อิ่มละ คือไปของเราคุ้ม
ใช่ป่ะใจเย็น
เขาพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
ที่จริงมันมีรส ปลาอะไรที่เบกิที่ผมชอบกินอ่ะมันไม่มีไงหมดไวมาก
มันไปตามหามาหลายเซเว่นละ
ได้แค่นี้แหละผมก็เลยมารีวิวได้ประมาณนี้ก่อน
เซเว่นน่าจะอันหนึ่งสองอัน
พูดอะไรอ่ะ ช่างมัน
ไม่ไปตามหาหลายเซเว่นแล้ว
ไปตามก็พูดแล้วไงช่างมันพูดซ้ำไม่ได้เขียนพูดละ
ได้ทีละอันสองอั
ช่างมัน
น
ถ้าเกิดชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้มากๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับผม